ค่ะสวน ที่กระท่อมเนี่ย กระท่อมก็ประมาณนี้นะคะยังไม่มีงบทำรั้ว วันนี้จะมา อันนี้เป็นต้น ชะเมบทองชะแมบทอง หรือว่าทองนพเก้านะคะอันนี้แมลง ไอตัวแมลงมันจะชอบกัดกินไอ้กระยงอ่ะ มันจะชอบกินใบนี้ไม่รู้ใบมันหอมหรือเปล่า นี่เป็นสมุนไพร เรียกว่า ต้น ชุ่มเห็ดเทศ เดี๋ยวนี้น่าจะหายากแล้วนะคะ กำลังจะออกดอก นี่ก็ตรงนี้จะเอา ไม้กระถางมาวางแล้วก็จะจัดใหม่ว่าหญ้ามันเริ่มขึ้นรกไปแล้ว ไม้ที่สวนก็มีเยอะอยู่แต่ว่ายังไม่มีเวลาได้แยกชำค่ะ เดี๋ยวต้องไป ปรุงดินก่อนดินเป็นดินรถสิบล้อดินรถหกล้อที่เราซื้อมาแล้วก็เอามาผสมดินเองค่ะจะสวยกว่าดินที่ซื้อ เป็นถุงตามร้าน บอนสี อันนี้พาหัวไว้นะ อันนี้หางมันจะยาวมากไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะ หางจะยาว แต่ตอนนี้ผ่าหัวมันเพิ่งงอกมาใหม่ค่ะ นี่พริกเพิ่งเอามาวางได้สองกระถาง แต่ก่อนเราวางอีกฝั่งหนึ่งของถนนว่าจะวางขายฝั่งโน้น แต่ว่าขี้เกียจข้ามไปมาหมาก็ชอบวิ่งตามไปด้วย อันนี้ก็เป็น ฟลอริดานะคะ จะตายหลายรอบแล้ว รอบนี้ก็ตัดแม่ออกแล้วก็ลูกก็เลยขึ้นมาได้สองหน่อ ก็ประมาณเกือบสองปีแล้วได้สองหน่อ พริกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พวกไอ้พุทธรักษาใบด่าง ตัวนี้จะเป็นใบด่างดอกเหลืองขีดขาวตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ หายากมาก เป็นเหลืองแล้วก็จะมีขีดสีขาวตรงกลางกลีบดอก ขายอยู่นะคะใครสนใจ อันนี้เป็นลายฟลอริดานะคะเป็นพุทธรักษานะคะ ไม่ใช่ไอ้กล้วย โมจิโต้ก็มีนิดนึง ตัวนี้ก็ดอกสีแดง ใบจะลายคล้ายกันนะคะ กับดอกสีเหลืองดอกสีแดง อันนี้ก็จะเป็นดอกสีส้มข้างในก็จะเป็นจุดๆๆนี้พุทธรักษาฟลอริดา ลายดอกจะเป็นสีส้ม ตัวนี้จะเป็นสีชมพูใบก็ ต่างเหมือนกันคล้ายๆกันแต่เส้นเหลืองมันจะ บางเบาหน่อย แต่จะดอกเป็นสีชมพูนะคะแตกหน่อไวเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นมันเทศใบด่าง อันนี้ก็ ดอกเหลืองขีดขาว เสียดายแมงมันกินดอกหมดแล้วไม่มีดอกให้ดูนี่ บอกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีสีเหลืองตรงกลางเนี้ยอืมแบบนี้จ้ะ นี่ก็ใบโพธิ์ ด่างขาว สับปะรดสี ยังไม่ได้แยกให้เป็นหมวดหมู่เลยนี่ อันนี้ก็จะเป็น บอนสี ขุดหัวมาไว้ตั้งเป็นปีแล้วก็เพิ่งเอามาแช่น้ำดูเขาก็ ขึ้นให้ สวยไหมคะนี่ ผักก็มีนะคะเป็นกระชาย ที่ไว้ใส่ขนมครก ก็ อันนี้ก็จะเป็นรัก จะเป็นรักซ้อนสีม่วงมันจะเป็นกลีบซ้อนๆกันนะ ดอกรักซ้อนสีม่วงค่ะ ซ้อนสีขาว แพ้ เพราะมันอยู่ต่ำกว่า อันนี้ก็จะเป็นพุทธรักษา อันนี้เขาเรียกว่าคลีโอพัตรานะคะ นี่ใบเขาจะดำเขียวแบบนี้ดอกก็จะมีสีเหลืองกับสีแดงในช่อเดียวเลยนะคะอันนี้ดอกกำลังจะบานแล้ว เป็นชม อันนี้เพิ่งฝนตกไปเมื่อเย็นเอง เหี่ยวแล้ว อ้าดูสิทำไมถึงเป็นอย่างนี้ นี่เพื่อนๆดู ยังสวยอยู่แต่ทำไมมัน อันนี้เป็นมะเดื่อนะคะดินก็แฉะอยู่แต่ทำไมใบถึง หรือว่ามันเฉา น้ำหรือเปล่า อ่าใบเหี่ยวจะรอดไหมนี่ สวนของเรา ก็จะมานี้นะคะ อันนี้ก็มะเดื่อเหมือนกันอันนี้ บี เอ็ม ที หกค่ะ สวยอยู่ไม่เหี่ยว ผักแว่นก็มีค่ะเดี๋ยวรอทำนาแล้วจะเอาผักแว่นไปลงที่ ในทุ่งนา สระน้ำก็มีแต่กระฉูดไม่รู้จะ เอาออกยังไงนะคะ ใครมีวิธีทำลายแนะนำให้หน่อยนะคะนี่ สระน้ำไปถึงนู้นเลยค่ะแต่ว่าน้ำแห้งกระฉูดก็ขึ้น เต็มเลย ที่สวนของเราค่ะ วันนี้พาชมสวนฝั่งครึ่งทิศตะวันตกนะคะ มีโอกาสเดี๋ยวพาชมอีกฝั่งหนึ่งค่ะวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ฝาก ผู้ชมใหม่กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ